ลงลงขาย
ทำไม่ดี <laughs> สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารครับผม <laughs> แฟนพามาลงข่ายครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เป็นคลองน้ำเริ่มจะแห้งครับผมเขาสูบ เนี่ยจะลงยาวไปนี่ครับผม แต่อ่านว่าขยงน่าจะเยอะนะครับ มากันสามคน แฟนแล้วก็น้านะครับผม แล้วก็ตัวผม เจ้าตัวเล็กไปเรียนครับ
โอ้ยตัวเล็กไม่ไปเรียนก็บวช
<laughs> ไอตัวเล็กไม่ไปเรียนเนาะเริ่มเลยเนี่ยเนาะ
ได้ปลาด้วยมัน
ส่วนคลิปมิ้มคลิปพึ่ง ไม่ได้ออกหาเลยครับผมฝนลง สองสามวันแล้ว เลยไม่ได้ออกหาครับผม
เมื่อคืนก็ตก
อันนี้เป็นข่ายสามเซน นะครับ หวังเอาขยง ก็พวกไส้ตันประมาณนั้นนะครับผมปลาสร้อย นะครับ แต่จะติดดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับผม ผมก็เอาแห่มาสองผืนจะมาจ้องปลาใหญ่ แต่ดูดูมองดูแล้วยังไม่มีขึ้นนะครับ เมื่อกี้มีน้าเขาทอดไปอยู่ เห็นว่าได้ปลาอะไรนะปลากายไปตัวบอกตัวไม่ใหญ่ นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้น ปลาข่ายกันว่าเยอะหรือเปล่า จะติดดีไหม จะหมานไม่หมานเดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ว <laughs> ไม่เพิ่งไม่ได้ออกหา นี่ ต้องนี่เลยคลิปลงขายนี่แหละ อ่า เนี่ยครับผม ขายสามเซนนะครับ
นี่แหละกำลังถึง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนลงเคยแกะไม่หวัดไม่ไหวเลยถึงกับทิ้งขายครับผม อ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับผม รอลุ้นนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์นะครับ กดแชร์ สับตะไคร้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวลุ้นกัน แม่หน่อกำลังแกงเลยครับผม
อ่าได้สักสิบหน่อมั้ง
โอ้โหกำลังขึ้นเลยครับ
หวาน
อันนี้เขาเรียกตีนเต่า บ้านผมก็เรียกตีนเต่านะ
เนี่ย เอาไปสักกอน
แต่ แต่อย่าแฟวของเขา เขามีเขามีเจ้าของ
ไม่ ไม่พูดถึงกอนะเราจะไปเสียบ
เนาะ ถ้าเอาปืนดังแน่ <laughs> ถ้าเอาปืนดังแน่นอนเลยครับผม แต่เจ้าของนี่ผมรู้จัก นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นลงข่ายกัน ว่าปลาจะติดเยอะไหมนะครับจะได้ปลาอะไรมากที่สุด ไปครับผม ไก่หมดยังอ่ะ หรืออีกยาว ฮะ อีกยาวเลยเนี่ย
ยาวดิ
ลงได้ครึ่ง พอดีผมเอาแหมา จะรอ จ้องดูปลา
ลงหมดป่ะ
จะมีขึ้นหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้เลยครับผม
กี้ลง
มันเงียบจังเลยปลาใหญ่ เสร็จพวกหม้อนอกหมดสมั้ง ไปเดี๋ยวขอดูปลาก่อน ทำคลิปอย่างนี้อย่าว่ากันนะครับผม อ่าเมื่อกี้ถ่ายหน่อไม้ให้เขาดู แต่ผมไม่เอาครับผม ของใครนี่ผมจะไม่ยุ่งเลยนะครับ ไม่ อย่าไปแตะของเขาเนาะเขาปลูกของเขามาผมจะไม่หยิบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆ ที่บ้านผมก็ปลูกไอ้ ไผ่เลี้ยงไว้นะครับผม หน่อยาวลิบแต่ไม่เอามากินเลยครับผมรอยมันแตก กอใหญ่ๆครับผม ไปเดี๋ยวผมขอจ้องแหก่อนครับ อ่ะเลาะแล้วครับผม รอบแรกให้พี่สาวไปทำนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายดู ไหนลองยกถุงให้ดูดิ เยอะไง ติดดี
ก็ดูว่าแย่ตัวเนี่ย
โอ้โหนี่ครับผมขยง ตัวใหญ่โอ้โหนู่นครับผม อ่านู่นครับผม ติดดีครับผมแม่มึงติดถุงมาเต็มเลยนะ <laughs> รอบแรกก็เห็นขยงติดไม่ใช่เลย อืม นี่ครับผมขยงปลาสร้อยไส้ตัน ปลาแปบ พอได้ นะครับ
เหนื่อย
เดี๋ยวจะไปถ่ายขยงรอบแรกให้ดูครับผม ตัวสวยครับ <laughs> จะกินดิบไง แล้วเราก็ไม่ได้เอาข้าวเที่ยงมาเลย ไหนขยงรอบแรกดูสิ นี่ครับผมกำลังขอดเกล็ดทำเลย ปลาสร้อยอ่านี่ขยงรอบแรกครับผม เดี๋ยวผมจะ ตอนเอาชุดนู้นขึ้นมานะครับก็จะถ่ายดูอีก อันนี้รอบแรกนะครับโอ้ยมีชะโอนด้วยครับผม เยอะครับผม ไปเดี๋ยวผมขอไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างก่อน ไปครับ อ่ะขึ้นมาแล้วครับผม
ยังไม่มีคน
ปลาสร้อยปลาขยงปลาโอ้โหมีปลาหมอด้วยอันนี้ปลาแปบครับผม โอ้โหขยงตัวดีๆงั้นเลยครับ ตัวสวยครับผม
บอกว่าติดเครื่องไว้ใต้รถ
ตัวใหญ่
กินยังอ่ะ
อันไหนเห็นได้ปลาหลดมาตัวไม่ใช่เหรอ
กินแล้ว กินแล้วจ้ะ
เอ๊ะ ปลาหลดอยู่ไหนอ๋อได้ปลาหลดมาตัวเดียว นี่ ตัวใหญ่ด้วย กลัวตายมั้งเอามาใส่ถุง
เอาปลาขยง
โอ้พอได้เลย
รวม ถุงเดียวกันเลยนะ
ปลากระแยงมันใส่ถุงเลย
คัดออกเลยพี่
เดี๋ยวเราก็
เสียงเครื่องรบกวนหน่อยครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม